สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกหนึ่งคันแล้วนะครับ มานี่เป็นคิวของ MG นะครับ รถสีน้ำเงิน ภายในก็ต้องเป็นน้ำเงินนะครับ ถ้าน้ำเงินเยอะเกินไปก็ไม่สวยก็เอาพอเหมาะกันนะครับ ก็น้ำเงินดำนี่สไตล์ VIP คือแต่งตะข่ายตรงกลางนะฮะสลับสีน้ำเงินให้เข้ากับตัวสีรถนะครับ คันนี้เป็นรถ MG3 นะครับ ทำหุ้มเบาะแบบสวมพร้อมกับปูพื้นนะครับ อันนี้สวมทับนะครับ นี่แต่ว่าเราตัดตรงรุ่นของ MG ตรงนี้ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ดึงออกมาปึ๊บยังใส่กลับได้ นะครับ เพราะว่าเป็นงานตรงรุ่นนะฮะ นี่เราทำสวมทับลงไปหนังหนา1 มิลเต็มนะครับ ประกบทีคอร์ด นะฮะแล้วก็ฟองน้ำ5 มิล เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูฝั่งโน้นนะครับนี่ด้านหลังนะครับ นะ ชุดสวมก็คือชุดสวมนะครับ ต้องการรักษาเบาะเดิมไว้ก็ต้องสวม สวมก็ต้อง <laughs> ไม่ย้วยไปย้วยมาก็ต้องเป็นสวมเข้ารูปอย่างนี้นะครับ นี่ นะฮะมองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับ มาดูด้านหน้าอีกนะฮะว่าเป็นยังไงนี่ครับ เราตัดตรงรุ่น ได้ที่เย็บก็ได้สำหรับเย็บเบาะเป็นด้ายไนล่อนนะครับ ผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ นี่คือตัว พนักพิงลงมาถึงตัวนั่งนะฮะ ชอบสีไหนนี่เราเป็นโรงงานเย็บนะครับในลูกค้าก็ ให้เราจัดการให้ทุกส่วนนะครับ นะฮะมาปุ๊บ นะฮะเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับนี่ MG3 นะฮะ ร้านเราอยู่ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับ นี่นะครับงานปูพื้นก็เข้ารูป นี่ครับก็เรียกว่า 6D 7D เราจัดการได้หมดนะฮะให้มาดูข้างหลังอีกรอบนึงนะฮะก็อย่างนี้นะครับ เก็บงานตรงหมดนะครับ ซอกเล็กซอกน้อยไม่ต้องห่วงนะฮะเราเป็นโรงงานเองนะฮะเอากันให้ถูกใจกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ ร้านอยู่ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับ สำนักงานเราอยู่ที่นี่เลย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 หรือว่าทาง Facebook นะครับในนามของ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะครับภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะฮะเข้ามาทักทายกันนะครับหรือว่าทางไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งนะครับ 0917099960 ขอบคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ